นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในการออกแบบโครงสร้างนะครับออกแบบโครงสร้างเนี่ยอันนี้จะเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานเนี่ย นะครับ เวลาในการออกแบบนะครับเราจะต้องรู้อันในเรื่องของอันแรกก็คือเรื่องของ support นะครับสำหรับการออกแบบโครงสร้างก็คือ ส่วนของโครงสร้างนะครับ เราจะต้องรู้ว่าไอ้ส่วนที่ มัน ส่วน support ก็คือเป็นจุดที่ยึดโครงสร้างไว้นะครับ มันเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำให้โครงสร้างเราเนี่ยมั่นคงแข็งแรงนะครับ อันนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างของงานสะพานนะครับ งานสะพานเนี่ย support ที่จะต้องรู้นะครับ support ที่ต้องรู้เลยก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็คือ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ roller นะครับ roller นะครับ roller ลักษณะของ roller ก็คือเป็นลูกล้อนะครับลูกล้อ นะลูกล้อเนี่ยจะมีแรงกดนะครับมีแรงกดนะครับมีแรงในแนวแกนอย่างเดียวนะครับซึ่งแรงนะครับจะมีนะครับถ้าแรงในแนวแกนนี้เราเรียก axial force นะครับ axial force นะครับ axial force axial force ก็จะมีทั้งแรงกดนะครับแรงกดนี้เรียกว่า compressive นะครับ compressive นะครับแรงดึงเราเรียกว่า tension นะครับ tension นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับแรงในแนวแกนมันจะมีทั้งแรงกดและแรงดึงนะครับ ส่วน roller นะครับจะรับแรงกดได้อย่างเดียวนะครับจะรับแรงกดได้อย่างเดียว ไม่สามารถรับแรงในแนว นะครับ สมมติแกนนี้แกน x แกน y นะครับไม่สามารถรับแรงในแกน x ได้นะครับถ้ามีแรงในแนวแกน x เนี่ยมันจะเลื่อน นะครับอีกตัวนะครับอีกตัวนี้เราเรียกว่า hinge นะครับ hinge support hinge support คืออะไรครับดูตัวนี้นะฮะ hinge support คือมันสามารถหมุนได้นะครับหมุนได้ แล้วก็มันสามารถรับแรงได้ทั้ง รับแรงแกน x แล้วก็แกน y นะครับตัว hinge support นะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครง truss นะครับเป็นโครง truss นะครับในโครง truss เนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนี้เราจะเรียกว่า member นะครับมันสามารถ รับได้ทั้งแรงดึงและก็แรงกด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการออกแบบโครงสร้างเนี่ยเราต้องหาแรงนะครับแรงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับจากแรงภายนอกที่กระทำมันนะครับ แล้วก็จนเกิดเป็นแรงภายในนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีแรงภายนอกกระทำ มันเท่าไหร่นะครับ มันจะเกิดแรงภายในแรงภายในตัวนี้นะครับ เราก็จะไปหาเอาไปออกแบบพวก โครงสร้างไม้และโครงสร้างเหล็กต่อไปนะครับ ทำไมเราต้องทำ ต้องมี hinge ข้างหนึ่งแล้วก็มี roller ข้างหนึ่งนะฮะทำไมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านะครับนะเวลา ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย นะครับ มันโดนแดดเผานะพอโดนแดดเผาพวกนะพวกเหล็กพวกนี้นะมันจะอุณหภูมิมันก็จะสูงนะพออุณหภูมิมันสูงปั๊บ นะครับ มันจะเกิดการขยายตัวนะครับ มันจะเกิดการเลื่อนตัวนะฮะแล้วตัว roller นะครับ เมื่อมันเกิดการเลื่อนตัวมันก็จะสามารถขยับได้นะครับ ขยับได้ การที่มันขยับได้เนี่ยหมายถึงว่านะครับ แล้วก็พวก hinge เนี่ยนะครับพอมันเกิดความร้อนเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มขยับได้พอขยับได้เนี่ย โครงสร้างของเราก็จะไม่วิบัตินะครับ เพราะว่ามัน flexible นะมัน flexible นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบนึงครับ เป็น hinge ที่อยู่ตรงกลาง ถ้าเป็น hinge ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับมันไม่สามารถรับแรงได้นะครับ นะแล้วก็เกิดการหมุนนะครับ เกิดการหมุน อีกตัวนึงครับที่เราจะต้องรู้จักนะครับมีอีกตัวนึงก็คือ support ประเภท fix นะครับ fix support นะครับแบบนี้นะครับ fix support แบบนี้นะครับแบบ fix support นะครับ support แบบ fix support ก็คือ support แบบ fix support นะครับ ก็คือมันแน่นเลยมันไม่สามารถหมุนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับใน fix support มันก็จะมีแรงในแนวแกน y นะครับ แรงในแนวแกน x แล้วก็มีโมเมนต์นะครับ มีโมเมนต์ นะมีโมเมนต์เราต้องรู้ 3 ค่านะครับ อันนี้เป็นแบบ fix support ทีนี้ครับทีนี้นะเรามาดูนะครับ เรามาดู สมการสมดุลนะครับ สมการสมดุล สมการสมดุลนะครับเขาเรียกว่า equilibrium นะครับนะฮะใน structure นะครับ เราก็จะใช้สมการสมดุลนี่แหละ นะครับ ในการออกแบบโครงสร้างนะครับจำไว้เลยนะฮะมีทั้งหมด 3 สมการด้วยกัน นะครับ มีทั้งหมด 3 สมการด้วยกันนะครับ สมการที่1นะครับ สมการที่ 1 ก็ sigma fx นะครับ ผลรวมในแนวแกน x เท่ากับ 0 โอเคไหมฮะเนี่ยผลรวมในแนวแกน x นะครับ เท่ากับ 0 ก็คือไม่มีการขยับ ถ้าขยับเมื่อไหร่ก็อาคารวิบัติ โอเคไหมฮะ นี่ผลรวมในแนวแกน x เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะมีแรงดึง tension แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ mg แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สมดุลนะครับ sigma fx นะครับ sigma fx เท่ากับ 0 แล้วก็ sigma fy เท่ากับ 0 นะครับ ไม่มีการขยับนะครับ เวลาเราออกแบบโครงสร้างเนี่ย เราออกแบบในรูปแบบของ static นะ static ก็ไม่มีการขยับนะครับ ถ้ามันขยับเมื่อไหร่นะเป็น dynamic นะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดกันนะครับ ในงาน civil นะครับ ในงาน civil เนี่ยนะครับ เราจะออกแบบแบบ static เท่านั้นนะครับ static เท่านั้น ตัวที่2นะครับที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือ moment นะครับ moment คืออะไรครับ moment ก็คือ ผลวัดนะครับ ผลวัดของการหมุนรอบจุดใดจุดหนึ่งนะครับ การหาก็คือนะครับ แรงนะครับ โมเมนต์นะโมเมนต์เท่ากับแรงนะครับ แรงคูณด้วยระยะ นะครับแรงคูณด้วยระยะที่มันกระทำนะครับ ส่วนว่าแรงตัวนี้ นะครับ1กิโลกรัมนะครับกระทำระยะ1เมตร นะครับเพราะฉะนั้นโมเมนต์ก็เท่ากับ1กิโลนะครับคูณด้วย1ก็เท่ากับ1กิโลกรัมเมตรนะครับ1กิโลกรัมเมตรนะสามตัวนี้นะครับเราจะต้องเอาไปใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้าง นะครับทีนี้นะครับ นี่คือโครง truss นะครับโครง truss นี่คือ truss นะครับ ในการหาโครง truss นะครับจะสังเกตดูนะครับอันนี้คือ บางชิ้นส่วนก็จะมีแรงดึงนะครับบางชิ้นส่วนก็มีแรงกดนะครับ เขาก็จะเอาแรงดึงแรงกดตัวนี้นะครับไปหาขนาดของพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับชิ้นส่วนต่างๆนี้เราเรียกว่า member นะครับ ตัวนี้เป็นสะพานนะครับ เป็นสะพาน ข้างหนึ่งเป็น hinge นะครับ hinge support แล้วอีกข้างนึงเป็น roller นะครับทีนี้เรามาลองทำโจทย์กันดูนะเรามาลองทำโจทย์กันดูนะครับ เป็นการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับว่าเกิดแรงเมื่อมีแรงกระทำนะครับมีแรงกระทำเนี่ย มันจะมีแรงต้านอะไรบ้างนะครับที่จะมากระทำ มันจะเกิดแรงภายในอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเขียนวิเคราะห์ก็คือ1นะครับ1หา reaction นะครับหา reaction ที่จุด A และก็จุด B นะครับว่า ถ้ามีแรงกระทำภายนอกนะครับ 30K ตัวนี้นะครับ 30K ตัวนี้นะครับกับ 25K ตัวนี้นะฮะ มันจะมีเขาเรียกว่า มีแรง reaction เท่าไหร่นะครับ reaction เท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะ เป็นสี เหลืองดีกว่านะครับเหลืองดีกว่าโอเค ทีนี้นะครับอันที่2ก็คือนะครับให้เขียน shear นะครับ shear นะครับ shear body diagram นะครับ SFD SBD นะครับ shear diagram แล้วก็อันที่3ให้เขียน moment นะครับ moment diagram นะครับ BMD นะครับ อยากรู้ว่า shear ที่ shear max เท่าไหร่นะครับ shear max แรงสูงสุดที่มันกระทำนะครับต่อ สมมติว่าตัวนี้เป็นคานนะครับ shear max เท่าไหร่แล้วก็โมเมนต์เท่าไหร่นะหาไงครับหาไงนะครับเราไปลุยกันเลยนะไปลุยกันเลย นะครับวิธีการนะครับวิธีการเราจะใช้อันที่1ก็คือสมดุลพลังงาน sigma fx เท่ากับ0นะครับ sigma fy เท่ากับ0แล้วก็ sigma โมเมนตัมเท่ากับ0โอเคไหมครับทุกคน ทีนี้นะครับเราก็มาเริ่มนะครับ อันนี้คือจุด A กับจุด B นะฮะทีนี้นะครับเรามาแตกแรงก่อน นะครับ ตัวนี้เป็น hinge support แสดงว่าตัว hinge เมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมฮะว่ามี 2 แรงก็คือมี AX กับ AY นะครับ จะมี AX กับ AY แล้วก็ คานของเรานะครับ คานของเรา ตัวนี้เป็น roller roller ก็จะมีตัวเดียวก็คือนะครับที่จุด B ก็คือ BY นะครับ BY แล้วเราก็จะมีแรงกระทำนะครับ แรงกระทำภายนอกจากภายนอกนะครับ 30K นะครับ เป็นระยะทางนะครับ ระยะทางเท่ากับตรงนี้เท่ากับ 12 ฟุตนะครับ 12 ฟุต ตรงนี้คือกึ่งกลาง แล้วก็มีระยะทางที่กระทำนะครับ ในแนวเฉียงนะครับ แนวเฉียงเท่ากับ 20 25K นะครับ 25K นะครับ อ้าว ลืมแล้วยังครับ ลืมแล้วยังครับ วิธีการแตกแรงนะครับ วิธีการแตกแรง นะครับ ลืมแล้วยังครับ เดี๋ยวเราจะมาแตกแรงตัวนี้ก่อนนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะ แตกไปแนวแกน x กับแกน y นะครับนะแนวแกน x กับแกน y นะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นเซลต้านะครับเซลต้า นะครับเซลต้านะครับ แรง 25 นะครับ ตัวนี้แรง 25 นะครับ ตัวนี้แรงที่ ทำมาในแนวแกน x นะครับ แนวแกน x ตัวนี้นะครับแนวแกน x ไอ้แนวแกน y นะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือ 25 นะครับ 25 cos นะครับ cos นะครับ cos เซลตานะครับ 25 cos เซลตา cos ก็คือ นะครับ อันนี้ 3 4 พีทาโกรัสตรงนี้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้คือ 5 ถูกไหมครับ 5 ลองไป square root ดูนะครับ 5 นี่มาจาก อะไรครับ 5 ตัวนี้ 5 ตัวนี้มาจาก square root 3กำลัง2บวก4กำลัง2นะครับ ได้ 5 นะครับ25 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 25 cos เซลตานะครับ 25 นะครับ cos เซลตาก็คือเท่าไหร่ครับ3ส่วน5นะครับ3ส่วน5 cos เซลตาคือ3ส่วน5ทีนี้ นะครับ ทีนี้ ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x ในแนวแกน x นี่คือในแนวนี้ถูกไหมในแนวนี้นะครับ ในแนวนี้ ในแนวแกน x เพราะฉะนั้นในแนวแกน x เนี่ยนะครับ ถ้าเราแตกนี่ก็คือ เป็นไซน์นะครับ เป็นไซน์นะครับ เป็นไซน์ก็คือ นะครับ ก็เป็น 25 นะครับ 25 ไซน์เซลตาก็คือ 25 คูณด้วยนะครับ คูณด้วย 4 ส่วน 5 นะครับ 4 ส่วน 5 25 คูณด้วย 4 ส่วน 5 นะครับ 20 25 ในแนวแกนเท่าไหร่5 1 5 5 3 15 5 1 5 นะครับ 5 5 1 5 5 5 25 โทษนะ 5 5 25 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแนวแกน x ก็เท่ากับ 15 15 15เอ้ยในแนวแกน y เท่ากับ 15 แล้วก็ในแนวแกน x เท่าไหร่ครับ 25 ไซน์นะครับ 5 1 5 5 5 25ในแนวแกนนี้ก็เท่ากับ 20 นะครับ 20 20 กับ 15 เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราแตกแรงแล้วนะครับ เราแตกแรงแล้วเนี่ย มันจะมีแรงกดนะครับ มีแรงกด ในแนวนี้นะครับ ในแนวนี้ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 15 ถูกไหมครับ แล้วก็ในแนวแกน x เท่าไหร่ครับ 20 นะครับ 20นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ay เราหาได้แล้วนะครับ ay นะครับ ay ก็เท่ากับ 20 นะครับ 20ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องหาก็คือ by กับ ax นะครับ by กับ ax เพราะฉะนั้นนะครับ สมการมันมี 3 สมการใช่ไหมฮะ เหมือนที่บอก ซิกมา fx เท่ากับ 0 นะครับ ตัวแรกคือซิกมา fx เท่ากับ0ซิกมา fy เท่ากับ0และตัวที่ 3 คือซิกมาโมเมนตัมเท่ากับ0นะครับ สมการสมดุลเราจะใช้ 3 ตัวนี้นะ ay เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นเราก็ take moment นะครับ take moment ที่จุด A นะครับ take moment ที่จุด A ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับ0นะครับซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นนะครับ RB นะครับ BY นะครับ BY เนี่ย BY นะครับให้เราให้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ BY เนี่ยมันหมุนยังไงครับนะหมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะอันนี้นาฬิกา อันนี้นาฬิกาใช่ไหมฮะนะครับ ปกตินาฬิกาเนี่ยนะครับ มันจะหมุนไปทางนี้ถูกไหมฮะนาฬิกานี่ถ้าหมุนทางนี้คือตามเข็ม ถ้าหมุนอย่างนี้คือทวนเข็ม โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ BY ทวนเข็มนาฬิกา BY คูณกับทั้งหมดเท่าไหร่ครับนะตรงนี้ ตรงนี้ 6 นะครับ ตรงนี้ 6 แล้วก็ตรงนี้ 12 นะครับ เพราะฉะนั้น 12 บวก 6 บวก 6 บวก 12 by เราก็จะคูณเท่าไหร่ครับ คูณ 36 นะ คูณ 36 คูณ 36 เท่ากับ อันนี้ด้านทวนเข็มใช่ไหมด้านตามเข็มเท่าไหร่ครับ ตามเข็ม เพราะว่าซิกมาโมเมนตัมที่จุดนี้ต้องเท่ากับ 0 ถูกไหมเท่ากับแรง 30 30 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 30 คูณด้วย 12 นะครับ บวกด้วยแรง 15 นะครับ 15 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย 24 นะครับ 15 คูณด้วย 24 เพราะฉะนั้น by ของเราก็จะเท่ากับ เท่าไหร่ครับ by ของเราก็เท่ากับ 360 นะครับ บวกด้วย 360 นะหารด้วย 36 นะครับ by ของเราก็จะเท่ากับ 20 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเราตอบได้แล้วนะ by ของเราเท่ากับ 20 โอเคไหมครับ ทีนี้ ax ของเราเท่าไหร่ครับนะก็ใช้สมการซิกมา fy เท่ากับ 0 นะครับ แรงในแนวกดนะครับ ก็เท่ากับแรงต้านนะครับ ax บวกด้วย by นะครับ by เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 30 นะครับ บวกด้วย 15 นะครับเพราะฉะนั้น by เรารู้แล้วใช่ไหม by เรารู้แล้วก็คือ ดังนั้น ax ก็เท่ากับ 45 30 บวกนะฮะลบด้วย by เท่าไหร่ครับ 20 นะครับ 20 เพราะฉะนั้นfx ของเราก็เท่ากับ 25 นะครับ 25โอเคไหมครับ fx ของเรา เพราะฉะนั้นนะเราหาได้แล้วนะครับว่า ax ของเราก็เท่ากับ 25 นะครับ by 20 นะโอเคไหมครับทีนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ เราต้องเช็คอีกทีนะครับ เราต้องเช็คอีกทีว่านะครับเช็คนะครับเช็คนะเราสามารถเช็คทีได้ก็คือเราไปกำหนดซิกมาที่จุด B เท่ากับ0นะครับซิกมาโมเมนต์ที่จุด B เท่ากับ0นะครับซิกมาโมเมนต์ที่จุด B เท่ากับ0เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พอซิกมาโมเมนต์ที่จุด B เท่ากับ0นะครับตัวax ก็คือตามเข็มใช่ไหมฮะ ax คูณด้วยเท่าไหร่ครับ36ถูกไหมครับซิกมาจุด B เท่ากับ0 ax ก็คือ 25ซิกมาโมเมนตัมที่จุด B เท่ากับจุด B เท่ากับ0นะครับจุด B เท่ากับ0 ax ก็คือ25นะครับ ax ก็คือ25 25คูณด้วยเท่าไหร่ครับ25คูณด้วย36นะครับ25คูณด้วย36 25 คูณด้วย 36 25 คูณด้วย 36 เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ๋อโทษโทษเรา take moment ที่จุด เพราะเมื่อกี้เราได้ by ใช่ไหมฮะทีนี้เราลอง take moment ที่จุด A โทษโทษโทษเดี๋ยวลบแป๊บหนึ่ง อย่างลบอย่างลบอย่างลบ นะครับตอนแรกเรา sigma moment นะครับเราได้ by มานะครับ อ๋อได้ by มา แล้วก็ได้ ax ทีนี้ลอง take moment ที่จุด B โทษถูกแล้ว take moment ที่จุด B ก็คือ 25 คูณด้วย 36 นะครับ 25 คูณด้วย อันนี้ 12 นะครับ 12 3 36 12 บวก 12 เป็น 24 24 บวก 12 เป็น 36 เท่ากับ 30 นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ฮะ30 คูณด้วย 12 บวก 6 10 30 คูณด้วย 24 นะครับ30 คูณ 24 บวกด้วย 15 นะครับ15 15 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ15 คูณด้วย 12นะครับ15 คูณด้วย 12 ได้เท่ากับ 0ไหมครับ นะเดี๋ยวคูณแป๊บหนึ่งนะคูณแป๊บหนึ่ง25 คูณ 36 เท่ากับ 900 900 เพราะฉะนั้น 30 คูณกับ 24 เท่ากับ 720 นะครับ บวกด้วย 15 คูณด้วย 12 เท่ากับ 180 180นี้ก็รวมกัน 7 และ 8 ก็เป็น 900แสดงว่า อันนี้คือ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าเราจะ take moment ที่จุดไหนนะครับ ไม่ว่าจะ take moment ที่จุดไหนนะครับ มันก็จะได้ค่าที่ถูกต้อง นะครับ ไม่ว่าเราจะ take moment ไอตัวนี้คือเช็คนะครับ เราจะได้ค่าที่ถูกต้องทีนี้นะครับ เราได้ เขาเรียกว่าเราได้อันนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาเขียน shear free body diagram นะครับ free body ทีนี้นะครับ ก็มาเขียน free body diagram นะครับปั๊บเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับ การเขียน free body diagram ที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่า shear max เราเท่าไหร่นะเมื่อกี้ AY เราเท่าไหร่ครับ AY นะครับ AY เราเท่ากับ AY เราเท่ากับ 25 นะครับ 25 แล้วก็ BY นะครับ BY เท่ากับ 20 นะ BY เท่ากับ 20 แล้วก็จะมีแรง 15 แรงภายนอก 15 ตรงนี้ 30 นะครับ 45 โอเค 45 อันนี้ถูกต้องนะครับ ในแนวแกน x ก็มีนะครับ ก็คือ 20 นะครับ AX เราเท่ากับ 20 แล้วก็จะมีแรงตัวนี้มา 20 กระทำทีนี้เราจะมาเขียน free body diagram นะครับ free body diagram นะครับเขียนระยะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ระยะ 12 นะครับ 12 แล้วก็ 12 ทีนี้นะครับ เราก็มาเขียนตัว free body เขียน free body diagram นะครับ ปึ๊บเราก็ลากให้ตรงช่องเลยครับ ปึ๊บ เขียนง่ายที่สุดนะครับ บอกให้เขียนง่ายที่สุดแล้วนะครับ เขียน free body ก่อนนะครับ เขียน free body ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเขียน ตัวนี้ shear diagram นะครับ shear SBD shear body diagram แล้วก็ bending นะครับ moment นะครับ moment MBD นะครับ moment bend diagram นะครับ moment อันนี้ moment ทีนี้นะครับ มาดู shear ก่อนนะครับ มาดู shear ก่อน เดี๋ยวจะใช้สีเหลืองดีกว่า ปากกา สีเหลืองโอเค สีเหลืองปุ๊บนะครับ เราเขียน AX เท่ากับ 25 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนกราฟนะครับ 25 ก่อน ตัวนี้เป็นแรงนะครับ แกน x เป็นแรง 25 นะครับแล้วก็ 25 นะครับ มันก็ทำมาเรื่อยนะครับ แรงก็ถูกทำมาเรื่อยในระยะทาง 12 เมตรนะครับ ในระยะทาง 12 เมตร มันก็จะมี12 เมตร แล้วก็โดน ทิศขึ้นเป็นบวกนะครับ แรงขึ้นเป็นบวกนะครับตรงนี้มันจะมีแรงทั้งหมดขึ้นมาทั้งหมด 25 แล้วนะครับ 25 ตรงนี้ แรงจะขึ้นมา 25 นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นทิศขึ้นอย่างเงี้ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็ลงมาครับ แรงมันจะลงมา 30 นะครับ แล้ว 30 ลบด้วย 25 ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 5 โอเคไหมฮะ เหลือ 5 จากนั้นครับ มันแรงมันก็คงที่นะครับ มันก็เป็น free body ไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันก็ลงมาอีก 15 นะครับ 15 ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลงมาอีก15บวก5เป็น20นะครับ20นะครับ เพราะช่วงนี้มันลงมาเท่าไหร่ครับ30ช่วงนี้มันลงมาเท่ากับ15โอเคไหมฮะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ20แล้วก็จะมาขึ้นจบที่0พอดีโอเคไหมฮะทีนี้การเขียน อันนี้คือ SF FBD นะแต่พอทีนี้นะครับเราจะเขียน moment diagram นะครับ moment diagram นะครับก็เราไม่ยากเลยครับเราก็หาพื้นที่ นะครับ หาพื้นที่ใต้กราฟนะหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับอันนี้เป็นการเขียน free body ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ หาพื้นที่ใต้กราฟเลยนะครับหาพื้นที่ใต้กราฟเลย นะครับ เราก็หาพื้นที่ใต้กราฟนะครับหาพื้นที่ใต้กราฟอันนี้เป็นของ พื้นที่ใต้กราฟนะครับ25นะครับ25คูณ12นะครับช่วงนี้มัน12เท่าไหร่ครับ25คูณ12เท่ากับ300อันนี้คือพื้นที่ใต้กราฟนะครับพื้นที่ใต้กราฟ ตรงนี้นะครับตรงนี้ระยะทางเท่ากับ5นะครับ5คูณ12 12 5 60นะครับนะ12 5 60แล้วก็ตรงนี้ระยะทางตรงนี้15นะครับบวกกับตรงนี้5นะครับ อันนี้ก็เป็น20นะครับ20 20คูณ12นะครับ12 2 24ก็คือ240นะครับ240อันนี้คือพื้นที่ใต้กราฟนะพื้นที่ใต้กราฟถ้าอยู่บนกราฟเป็นบวกนะครับบวก นะฮะถ้าอยู่ใต้กราฟ นี่เป็นลบนะครับเป็นลบทีนี้เวลาเขียน moment diagram นะ moment diagram เราก็เริ่มที่ เราเริ่มที่ตรงนี้ก็จะเริ่มที่0นะครับ เพราะว่าที่ hinge เนี่ย ที่ support hinge นะครับโมเมนต์เป็น0นะครับเราจะเริ่มที่0ตัวนี้บวก300บวก300นะครับนะบวก300มันก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับบวก300โอเคป่ะ นะครับตัวนี้ก็บวก300 300กิโลกรัมเมตร ไม่ใช่กิโลกรัมเมตรอันนี้เป็นหน่วยกิโลกรัมฟุตนะรู้สึก300แล้วครับแล้วก็เจอพื้นที่ใต้กราฟลบลงมานะลดลงมา อีก60นะครับ60ก็เป็น240นะครับ แล้วเจอพื้นที่ตรงนี้อีกลบมาอีก240ก็ลงศูนย์พอดีนะฮะ นะครับ ทีนี้ shear ที่สูงที่สุดนะครับ โมเมนต์นะครับโมเมนต์ที่สูงที่สุดโมเมนต์ max ของเราก็คือ300กิโลกรัมฟุตนะครับตัวนี้คือเราก็ได้โมเมนต์ max ออกมาแล้วนะครับ shear max เท่าไหร่ครับ shear max นะครับ shear max ที่สูงที่สุด ก็คือ 25นะครับ25ไหมฮะ25นะครับ shear ที่สูงที่สุดก็ 25 นะครับตัวนี้นะครับสูงที่สุดแล้ว 25 25 25K โอเคนะครับ ก็จะได้ ทีนี้นะครับในการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราก็จะเอาโมเมนต์นะครับโมเมนต์เนี่ยไปออกแบบต่อนะครับ อย่างเช่นเหล็ก ถ้าสมมติว่าเราจะออกแบบเสริมเหล็กใช่ไหมเราอยากรู้ว่าโมเมนต์เท่าไหร่นะครับ AS เท่ากับ M หารด้วย FSJD แบบนี้นะฮะเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปคำนวณต่อได้โอเค